ไปทอะไรมึงฮะกูไปทำอะไรมึงมึงขายลูกมียอะไรช่วยด้วยค่ะทั้งแกหนูค่ะขับรถตาม,มาหาเรื่องพงงานเราด้วยค่ะตายตายแล้วบ้าคุณนั่นแหละบ้าคุณขับรถจะนหนูตของแตนโรงเรียนแล้วนะไม่ขับอะไรคุณขับรถหน้าเรื่องเขาก็มีกล้องเห็อนอยู่เห็นอะไรเห็นการที่คุณทำนี่ไงอะไรตอนที่คุณทำอยู่เนี่ยระขับรถตามหาเรื่องตลอดคับคุูไปตำรวจด้วยช่วยคุณนั่นแหละช่วยแล้วคุณขงคุณไปตำรวจต่างหาคุณนั่นแหละนี่ ไม่เป็นไรค่ะเพราะหนูไม่ตั้งเพราะว่าหนูไม่ต้องเลยเรอยู่แล้วใครตั้งแต่ผมจะเล่นคุณไม่เป็นไรค่ะหนูก็เล่นคุณได้บ้าเหรอโทรมาสิโทรมาสาววัดใหญ่คุ้มกับโทรมาปูนี่แหละมาคุณนั่นแหละบ้าอายุก็เยอะมากนะคุณอ่ะหาเรื่องอ่ะน้อยนิ่งแล้วใหนเขาทำอะไรคุณฉันไม่ทำอะไรคุณอะไรคุณ ชนไหนชนไหนแล้วแถมคุณผัขับหาเรื่องต่อทางแล้วชนไหนมีอยู่ชนไหนคุณผับคุณขับรถจนจะจะคนจะชนทั้ายกระชาติกับชาติแล้วผมจะเป็นตำรวจจะเป็นตำรวจอะไรฉัไม่สนใจเดี๋ยวจะถ่ายรูปมึงมั่งก็ถ่ายกันเลยค่ะนี่ตอบดีไหมถ้าคุณตอบหนูแล้วร่างกายก็หายโอ้ยควายยุ่งลุงก็ยุมากเลยนะลุงนเาจะมากกว่านี้นะคนทำอะไรทุนก็คนทำอะไรคุณก็เห็นเห็นยิวอ่ะคนเห็นเยอะแยะคุณดูสิคนเห็นเยอะแย คุณทำอะไรันบ้างทำอะไรอ่ะไหนไหนรทำอะไรทำอะไรบอกมาสิคุณอยากได้กองทัพจากหน้าโรงเรียนไหนผมจะเล่นคุณดมหามิทมาลัยจังละคุณถึงประมาณเหมือนกันแถมงข่กุ้ยกันโชคทรัพย์ด้วยแล้วแถมคุณมีการจับกลุ่ต่างหามด้วยนะเป็นคนมึงก็หาล็อกมุมชนอ้โหไปแล้วค่ะลุงไปแล้วค่ะไม่ไปกวันนี้ไปแล้วค่ะตำรวจค่ะช่วยด้วยค่ะขับรถตามมาหาเรื่องตลอดเลยค่ะหาเรื่องตลอดจับมาเนี่ย พอหาหมนปรมาผมผมทำอะไราทำข่าขาวผมมาถ่ายมีตั้งแต่หน้าหน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียนเลยค่ะผมต้รู้ว่เนี่ยถ่ายรูปผมผมจะเอาเรื่องข้อหาผิดบล็คอมพิวเตอร์แล้วก็หมิ่นประมาทผมผมไม่ทำอะไรถามมันถามคนแถวนี้ได้เลยค่ะว่าเขาทำอะไรกับหนูมากเอาถาอะไรเริ่มจะทำะไรถามเขาว่ากลับรถแเราก็วิ่งทางตรงมาเดี๋ยวเขาก็ชักแต่รถหนูแล้วก็หนูก็หักหลบมาไหนใส่ไหนใส่ไหนง่วแล้วผม รถแต่ผมเนี่ยออกตามกุงกรุงก็พิมพ์มาต้องตามกันอะไรคะต้องแต่งเรื่องมาถ่ายรูปผมก่อนมาถ่ายรูปผมเรื่องอะไรมาตับรถตามมาเนี่ย<อ>ที่จะต้อง